ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 18 วันนะครับสำหรับการมาของตัวเกม Tarisland ที่จะมีการเปิดให้บริการในวันที่ 21 มิถุนายนนี้แล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้ครับเราก็จะมาเน้นย้ำในส่วนของกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้ากันหน่อยละกันครับสำหรับยอดลงทะเบียนตอนนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านบวกๆแล้วนะครับผมและในวันนี้ครับเวลาเพื่อนๆลงทะเบียนครับเพื่อนๆยังชวนเพื่อนเนี่ยมาตั้งกลุ่มแบ่งปันของขวัญขนาดใหญ่ได้เว้ยทุกคน ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคือทีมของผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 คนนะครับแล้วตอนนี้ยังขาดอีก 2 คนนะครับใครที่ยังไม่มีทีมนะครับก็สามารถกดเข้าทีมผมผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับลิงก์นะครับผมจะทำการกดไว้แล้วก็ Copy วางไว้ใต้คลิป กิจกรรมนี้นะครับเวลาเพื่อนๆเชิญครบ 5 คนนะครับเพื่อนๆจะได้รับในส่วนของคูปอง Grab นะครับเพื่อเป็นส่วนลดค่าอาหารในการสั่ง Grab นั่นเอง ก็จะได้รับตรงนี้นะครับเมื่อเพื่อนสมาชิกครบ 5 คนนั่นเอง ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมด 2 ท่านแล้วใช่ไหมครับและเวลาเราได้สมาชิกเพิ่มเติมครับในส่วนของการสั่งจองล่วงหน้าครับคุณจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อนั่นเอง ซึ่งในวงล้อครับก็มีในส่วนของแพ็คลงทะเบียนล่วงหน้านะครับแพ็คลงทะเบียนล่วงหน้าขนาดใหญ่แล้วก็ชื่อพิเศษการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของคูปอง Grab ตั้งแต่ 10 บาท 30 บาท แล้วก็ 10 บาทนั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมด 2 สิทธิ์นะฮะเพื่อนเดี๋ยวเรามาทำการกดกันหน่อยแล้วกันว่า ผมจะมีโอกาสได้อะไรมานะครับกดไปเลยครับชิงรางวัล โอ้ยตอนนี้ได้ในส่วนของแพ็กการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็จะถูกส่งเข้าไปใน ID ของเพื่อนๆนะครับตอนเปิด Open Beta นั่นเอง อีกครั้งหนึ่งปุ๊บอันนี้ก็ได้ในส่วนของแพ็คลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมก็ถ้าใครอยากได้สิทธิ์ในการสุ่มต่อนะครับเพื่อนๆก็สามารถสร้างทีมแล้วก็เชิญก็ได้รับอีกหนึ่งเนาะเข้าร่วมทีมก็ได้รับอีกหนึ่งแล้วก็ติดตามข่าวสารแล้วก็ลงทะเบียนเว็บไซต์ต่างๆครับก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาลงทะเบียนล่วงหน้าในส่วนของกิจกรรมของเกม Tarisland กันไว้เยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ